โอเค สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เก้าหกหนึ่ง อี กันอีกเช่นเคยนะครับผม โดยวันนี้เรามาอยู่ในเกม Meme Sea กันอีกแล้วนะครับผม เป็นไงนะครับผมก็ไม่ได้เข้ามาสักประมาณสักสองวันได้มั้ง เออ วันนี้ก็จะเข้าไปเล่นดูว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรกันเนาะ น่าจะตอนนี้ผมอยู่เกาะโมอายถ้าผมจำไม่ผิดนะ อืมได้ละโมอายถูกต้อง เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยออกมาได้ไงวะ ต้องตามใครแน่นอนนะครับ เขาบอกให้มาฟาร์มอันนี้ก่อน คือที่เขาหมายถึงเขาบอกนี่คือไอ้ภารกิจมันบอกนะ นั่นแหละประมาณนั้น แล้วทำไมมันมีออกมาข้างนอกเงี้ย เออ สบายๆนะ สบายๆ ค้างไว้ก่อน ค้างไว้ก่อน ตีตีช่วยกันตีช่วยกันตีน้องๆก่อนที่ผมจะขว้างนี้ไปทุกคนช่วยกด subscribe แล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับผม ขว้างไปละ <laughs> เดี๋ยวมา อืม นี่พลังแห่งกดไลค์เห็นป่ะ บอกแล้ว ดูพลังกด sub นี่พลังกด sub เห็นป่ะ นี่เป็นไงอ๋อแล้วก็อย่าผมลืมบอกไปเลยว่าผม เพิ่งวันที่ผมอัดนี่ผมแปดแปดร้อย sub ละโอเคต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับผมที่ช่วยกันกดนะฮะให้ถึงแปดร้อยนะครับผมอีกนิดเดียวผมก็จะ หนึ่งพัน แล้วนะเลขจะถึง หนึ่งพัน แล้วจะไม่ใช่สามหลักแล้วโอ้โหดีใจมากนะครับผมถ้าเกิดใครอยากจะยินดีกับผมก็แค่ลงไปกดไลค์แล้วครับผมแล้วก็กด subscribe แค่นั้นนะครับผม เอาละ เรียกจากตรงนู้นมาด้วยดีกว่า ดูมันจะส่วนเกินนะมาไหมอะไรมาไหม เรียกมาก็มาดิ ไปไป ช่วยนะผมฝ่ายสนับสนุนนะฮะ ได้ละ โอ้โหขึ้นถึงเราเลยไหม แรงกระโดด จะ ใครมาวะประตูวาร์ปด้วยนะผมอุ้ยอุ้ย เออ ใครไปฆ่ามันน่ะ หมาผมหรือเปล่า เรียบร้อยได้ละ อ่า กดแบบพร้อมกันเลยไหม โอ้โห เออ ผมอาจจะเป็นคนไม่ได้ฟาร์มเร็วอะไรนะครับผมถ้าเกิดใครมาแบบ อาจจะมีหลายคนที่แบบเอ้ยแบบพี่มันฟาร์มง่ายงุนงี้งั้นผมรู้แล้วนะครับผม <laughs> เฮ้ยพอดีว่าเอาเฮ้ยอะไรวะเนี่ย ทางที่สังเกตเรามันได้ขนาดนี้เลยเหรอย่อไง เพื่ออะไรอะ เฮ้ยย่อ ความไปก่อนความไปก่อน เดี๋ยวพอเสร็จอันนี้ก็จะไป quest ต่อไปละ ปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ย ไป ตรงไหนนะอันต่อไปคือ คืออะไร เอาอยู่ตรงนี้เอง บอสเหรอ อันนี้เขาตีอยู่อะดิ อ๋อ เขาตีอยู่ทำไงเนี่ย เอาเราได้ด้วยเหรอ เอาดีเว้ย เอาตาย เอาเรากดมาแล้วนะครับผม เออ เยี่ยมเลย มันเล่นสองคนนะอันเนี้ย เยี่ย ได้ของแล้ว เอามาเอาละ สบาย เราเรื่อยๆเราเรื่อยๆ พันสี่ละ <laughs> เอาอีกเชี่ยกดอะไรวะ เยี่ยมได้รับนูบอะไรทุกอย่างอะ ฮะ มีคนอะไรนะให้เชิญเข้าปาร์ตี้ปะ คนนี้หรอมั้ง แต่เรามังยอมรับไป เออใช่ละ แต่ผมมาไม่นานนะผมไปเด้อ <laughs> สบาย ผมฟาร์มตรงนี้ถึงเวลสัก พันห้าไปเลย พันห้าพันหกอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยวันนี้มันอันนี้ต้องล้านเก้าเนี่ยกูฟาร์มตรงนี้ยาวๆเลยทั้งนั้นผมอะ อี พี นี้สู้กับโมไอแล้วกัน เดี๋ยวเราก็ฟาร์มของเราต่อนะฮะ เห็นว่าอันนี้มันจะได้อะไรสักอย่างหนึ่งที่มันแบบมีของ drop อะเออได้ของ drop อะคนหนึ่งน่าจะไปละเราก็ฟาร์มของเราไปดิใช่ไหมล่ะ เราฟาร์มของเราอยู่แล้ว ผมกดรอได้เลย เผื่อมันจะ drop ของดีๆกว่านี้นะ ต้อง drop ของดีกว่านี้ดิ เฮ้ย เหี้ยเสียงไม่ยังยังหลอนนะเสียงอะ เหี้ยขว้างไปไกลเกินโอ้โหไม่โดน Go go day จะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรกันเนี่ย <laughs> เชี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอา พากันรู้เฮ้ย น่าจะมาเอานั่นกันนะอย่างที่ผมบอกมันจะมีของที่ไว้อะไรสักอย่างหนึ่งอะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แล้วไงครับ สบายเลย เราก็ ถ้าแบบมากันอย่างนี้ก็ อัปเกรดเลย เปิดหาที่เปิดหาที่สังเกตไว้เลยครับ เป็นคนที่แบบว่านี่ไง <laughs> เยอะ เยอะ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  โอ้โหนัวเนียจัดโอ้สู้กันนัวเลยครับผมสบาย ยิ่งได้เปรียบอะ <laughs> ชิวๆครับ มาต่อดิ มาต่อไป โอ้ไม่แคร์อยู่แล้ว เดี๋ยวกดอันนี้ออกก่อน ปวดตาเหลือเกิน <laughs> หาที่สังเกตนะครับผมทำอะไรกันเนี่ย อุ้ย สบายสบายแล้วเรา ไม่รู้ทำอะไรกันเนี่ยพวกนี้ เราก็ คอยต่ออยู่ข้างนอกไป เอ้าไอ้เหี้ยคว้างไปไกลเกิน เออดี สบายสบายเว้ยน้องๆ <laughs> อุ้ย โดนอันนั้นโทษทีฮะ โดนไม้ เออเดี๋ยวว่าไปทำไฮคิเกาะที่ไหนวะลืมไปแล้ว เออลืมไปแล้วอะไรเราไม่เคยทำนี่หว่า โอ้โห แม่งเหมือนแบบมันก็ สบายๆเลยอะตรงเนี้ย มันฟันเราไม่เข้าเลยเหรอเนี่ยหรือว่าอะไร ทำไมเราไม่โดนเลยวะ แล้วสัตว์กูอ๋อเอ้ยหมากูยังอยู่เลยเหรอไอ้เหี้ยมนะเนี่ย ถึงว่าคนคอยเก็บไว้ให้กูคือหมากูนี่เอง ไปที่นู่นนี่ลูก เออเอาเลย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 ลูกเอาเลยเอาเลย ไปเอาไปไปมันน่าจะไปกันเพราะว่าเจ้าทะเลเกิดหรืออะไรน่ะ เรา เราคงไม่ได้ไปอ่ะขี้เกียจ ไม่ไปหรอกให้เขาไปกันเราจะได้ฟาร์มของเราเลยครับ แต่มันมีโอกาสไปฟาร์มเองอยู่แล้วผมอะ <laughs> โอ้พันหกแล้วเหรอ โอเคเอาไม่ได้รับ quest อ่ะตีตั้งนานไม่ได้รับ quest อ่ะ อ่า โอเค น่าจะได้ละอีกโมไอมาตรงนี้ โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมใครชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมมันสำคัญมากๆจริงๆนะฮะก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับผมผมก็คงจะมาฟาร์มอะไรประมาณนี้แหละไม่รู้จะฟาร์มอะไรละฟาร์มได้ประมาณนี้ไม่ต้องไปเยอะนะครับผมไม่ต้องไปฟาร์มเยอะอะไรมากนะเราทำไปเรื่อยๆนะครับผมคลิปมันจะได้แบบยังไม่ยังไม่จบนะครับผมอะไรอย่างเงี้ยเออมันจะจบเร็วซะก่อน อี พี หน้าเราจะมาทำอะไรหรือว่าผมจะมาฟาร์มอะไรก็รอกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ